ครับ 5 เทคนิคในการที่จะสะกดจิตเขาให้คลั่งรักเรานะครับอันนี้นะครับเป็นเทคนิคนะครับที่เรียกว่า Zeigarnik นะครับ Zeigarnik Effect นะครับ Zeigarnik Effect นะครับหมายถึงนะครับข้อนี้นะครับ Explain the fact that people only remember unfinished business and dump all the other completed tasks from their mind นะครับข้อนี้นะครับเทคนิคนะครับคือเขาบอกนะครับว่าคนเรานะครับจะจำในสิ่งที่เรายังทำอะไรไม่เสร็จนะครับ ในกิจกรรมที่เรายังทำค้างคาอยู่นะครับสมมุติว่าเราดูหนังเรื่องนึงนะครับแล้วเราอยู่ดูยังไม่จบอ่ะเราจะจำหนังเรื่องนั้นได้มากกว่าหนังที่เราดูจบไปแล้วนะครับหรือวันนี้นะครับถ้าเกิดเราเติมน้ำมันนะครับเต็มถังแล้วนะครับเราก็จะไม่คิดถึงเรื่องเติมน้ำมันแล้วแต่ถ้าเกิดเราเติมน้ำมันได้แค่ขีด2ขีดเราก็ยังกังวลนะครับเราก็ยังกังวลว่าเราเหมือนยังมันทำไม่เสร็จนะครับเหมือนเรายังไม่ทำไม่เสร็จนะครับดังนั้นเทคนิคข้อนี้นะครับก็คือนะครับ ให้เรานะครับให้เราเล่าเรื่องนะครับเล่าเรื่องที่เป็นเรื่องตื่นเต้นให้เขาฟังนะครับ เล่าเรื่องแต่อย่าให้จบนะครับเล่าเรื่องที่เป็นเรื่องตื่นเต้นนะครับให้เขาฟังนะครับสัก 2-3 เรื่องนะครับแต่ว่าแต่ละเรื่องอย่าเล่าให้จบนะครับอย่าเล่าให้จบนะครับ การที่ทำแบบนี้นะครับเราสมมุติเราเล่าเรื่องนี้นะครับเราเล่าอยู่แล้วเราก็เปลี่ยนเรื่องนะครับไปเรื่องใหม่นะครับเรื่องเก่ายังไม่จบเลยนะครับเรื่องเก่านะครับเป็นเรื่องตื่นเต้นนะครับแต่ยังไม่จบนะครับเรื่องที่2เราก็เริ่มใหม่นะครับเล่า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 ยังไม่จบอีกนะครับเราไปเล่าเรื่อง3นะครับเราไปเล่าเรื่อง3นะครับคราวนี้นะครับมันการทำแบบนี้นะครับ3เรื่องนะครับมันจะทำให้สมองของเขานะครับสับสนสมองมันคิดไม่ทันนะครับสมอง reptilian brain นะครับหรือว่าสมองสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยนะครับมันโง่อยู่แล้วนะครับมันเป็นสมองที่ไม่คิดนะครับมันเป็นสมองที่ react อย่างเดียวคือสมองที่ตอบโต้กับสถานการณ์อย่างเดียวนะครับเช่นเดินไปเจองูเราก็จะกระโดดทันทีนะครับหรือถ้าเกิดบางคนน่ะไม่ใช้สมองส่วนหน้านะไม่ใช้สมองตรรกะเวลาใครมาด่าเราก็ด่ากลับทันทีนั่นคือสมองสัตว์เลื้อยคลานทำงานนะครับ พอเราเล่าเรื่องนะครับที่ยังไม่จบนะครับเรื่องที่น่าสนใจแล้วยังไม่จบนะครับ3เรื่องติดกันนะครับเพราะอย่างที่ครูบอกไปแล้วนะครับว่าคนเราจะจำเรื่องที่มันยังค้างคาอยู่นะครับได้มากกว่าเรื่องที่เสร็จไปแล้วนะครับมันจะกังวลอยู่นะครับอันนี้สมองมันเป็นนกลไกของสมองนะครับดังนั้นนะครับพอเราเล่า3เรื่องที่ยังไม่จบนะครับ ไปเนี่ยสมองมันจะงงนะครับสมองมันจะช็อกนะครับช่วงนั้นเรียกว่าสมองช็อกนะครับ As his conscious mind try to figure out the rest of the story, you can go on giving your hypnotic นะครับ command then later tell him the answer. โอเคนะครับพอเราพูดไป3เล่าไป3เรื่องแล้วนะครับแต่ละเรื่องไม่จบนะครับกำลังสนุกสนุกเปลี่ยนเรื่องนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่2เล่าเล่าเล่ากำลังสนุกนะครับเปลี่ยนเรื่องอีกนะครับเป็นเรื่องที่3นะครับเรื่องที่3เล่าเล่าเล่าก็ ก็ไม่จบอีกนะครับยังไม่จบนะครับแต่พอถึงเรื่องที่3เนี่ยสมองเขาจะ error แล้วนะครับเพราะว่าสมองเขายังจำเรื่องที่1อยู่นะครับว่าเอ๊ะตกลงมันจบหรือยังวะจบยังไงยังไม่จบเหรออะไรเงี้ยแล้วส่วนหนึ่งก็จะไปคิดในเรื่องที่2นะครับว่าเอ๊ะเรื่องที่2ก็ยังไม่จบนี่หว่าแล้วก็มีเรื่องที่3มาอีกแล้วคราวนี้มันไม่ทันแล้วนะครับสมองมันจะคิดไม่ทันเรานะครับมันจะ error นะครับช่วง error ตรงนั้นแหละครับช่วงที่ช็อกนะครับพอเราเล่าเรื่องที่3ยังไม่จบช่วงนั้นอยากสะกดจิตเขายังไงนะครับให้เราพูดไปเลยนะครับคุณรักฉันสมมุติว่าคุณรักฉันแล้วคุณก็เล่านะครับ วิธีการนะครับพอเขา error นะเราเรื่องที่3ใช่ไหมครับกำลังสนุกตื่นเต้นนะแล้วให้เราอะนะครับ พูดคำที่เราต้องการสะกดจิตเขานะครับเช่น คุณคิดถึงฉันคุณคิดถึงฉันเสร็จแล้วเราให้เรารีบนะครับเล่าเรื่องที่3อ่ะต่อให้จบ นะครับเล่าเรื่องที่3ต่อให้จบนะครับเขาจะจับไม่ทันเพราะว่าสมองเขาอ่ะมันยังคิดถึงเรื่องที่1อยู่เรื่องที่2อยู่แล้วพอเรื่องที่3พอชะงักอีกนะครับ สมองจะ error ช่วงสมอง error นั่นแหละคุณต้องรีบฝังนะครับ คำที่คุณต้องการสะกดจิตเขาแล้วคุณก็เล่า เรื่องที่3อ่ะต่อให้จบนะครับสมองมันเหมือนกับเนียนไงสมองมันจะจำไม่ได้แต่ว่าช่วงที่ error นะครับช่วงที่เราหยุดอันที่3เนี่ยช่วงนั้นจิตใต้สำนึกเปิดพอเราพูดอะไรไปมันจะฝังไปในจิตใต้สำนึกนะครับ อันนี้คือเทคนิคที่3นะครับเรียกว่า Zeigarnik นะครับ Zeigarnik Effect นะครับ
ใครมีคำถามเกี่ยวกับความรักนะครับ ก็สามารถปรึกษาได้ฟรีนะครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์ครูกดลิงก์นะครับ แล้วก็สามารถปรึกษาเบื้องต้นได้ฟรีครับ เป็นกำลังใจทุกคนครับ สวัสดีครับ